ได้แล้ว
นี่เด้
ฮะ
จะไปลงหมูเป๊เขาดีเขาดีอันเขาที่บอกที่บอกขาย
บ่ บ่ <laughs> ครับใครติดตามเพจป๊อบคอร์นนอนนานะครับขอให้ถูกหวยงวดนี้ทุกๆคนนะครับสาธุนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับป๊อบคอร์นนอนนานะครับกับเพจ ที่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ แต่วันนี้นะครับจะพาไปชมนะครับ เลขเด็ดนะครับงวดนี้จะออกอะไรนะครับซึ่ง คนมาขอหวยกันเยอะมากนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยคนถูกเป็นล้านนะครับก็เลยคนก็เลยพากันแห่มาขอเลขนะครับงวดที่ออกนี่หนึ่งตุลานี่ออกตัวใดนะครับ นะครับ คนก็เริ่มมานะครับสี่โมงแลงเลิกงานนะครับ คนเริ่มมา รถจอดนี่ถนนนะครับเต็มนะครับลอตเตอรี่นี่ครับเกือบเกลี้ยงแผงแล้วนะครับ อันนี้คน ไล่มานี่ไล่มาคุมื้อครับแต่ว่า ใกล้เลขสิออกมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ได้แล้วบ่ครับ <laughs>
คน วันฮันเด็ดเนอะ
อันนี้มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดทางนะครับก็เลยต้องมาทางนี้นะครับ ตาม ตามคันนานะครับ เพิ่นเฮ็ดทางคอนกรีตใหม่ก็ยังบ่แห้งนะครับ
ประเทศไทยจะนี่รับเด้อเจ้ามือหารับเด้ออย่านี่เด้อเจ้ามือเดี๋ยวรับซื้อเด้อรับอย่าบอกสองศูนย์นะ
รับแล้วคุณยายโลลาเป็นให้จัดการ
แม่นฮอ
เงินสดอย่างเดียว
แม่นฮอ
คนโทรบอกเขาแกแล้วตัวละ
บอกแม่นฮอ
ตัวละหกพันหรือเจ็ดพันนี่ล่ะโอ้หกพันเจ็ดพันบ่มีไผซื้อ
เขต เขตจำกัดเงินอยู่สำนั้นฮอ
พากันได้แล้วติ
หกพันเจ็ดพันดอก
พากันได้แล้วติ <laughs>
ซื้อน้ำลายเดี๋ยวบอลาย
อ้าว
หายายโลลาเลยลงน้ำแล้ว
ได้ยินเมื่อกี้นี่สองศูนย์นะครับ ของที่เอามาเซ่นไหว้นะครับก็สิมีบักพร้าวนะครับ น้ำเขียว ธูป ธูปถ้าจำจำบ่ผิดเก้าดอก เทียนหนึ่งคู่ดอกไม้หนึ่งคู่นะครับมาไหว้ ได้แล้ว
นี่เด้
บ่โอ้บ่ต้องอันนั้นเลยบ่ต้องถามเลยนี่
นี่ต้องบอกเนี่ยกันดีเท้าด้วย อย่าไปลงเด้อย่าไปลงเฟซเด้
ฮะ
อย่าไปลงเฟซเขาดีเขาดีอันเขาที่บอกที่บอกใคร
บ่ บ่ <laughs>
อย่าไปลงเฟซ
อันนี้สิ่งต้องห้ามนะครับ
อันรูปนี่ฮะนี่ฮะเจ้าอันเอาในตู้เจ้าก่อนตู้เลยเขียนชื่อแล้วรถเอาโลดนี่ฮะนี่เพิ่นเอามาไว้ให้เฮาจุด แต่ทอดดอกไม้เดี๋ยวเพิ่นยังบ่ลา อันเฮาอันลาแล้ว เอาคนก็จำเอาในหันเลย จำเอาโลดอี อันของเพิ่นลาล่ะอีนางสิกินเฮาลูกนี่หันแม่นี่เอาเมื่อให้ ของลาน่ะ
บ่ได้ดี
ห่วย ได้
กล้วยนั่นน่ะแม่ มันใช้กินกล้วยอยู่คุณไอ้กล้วยแดงนั่นเด้อ พอแล้วบัดนี้
แม่เอ้ย แม่เอ้ยพระแม่นเจ้าอันนั้นนี่ อันมะพร้าวอันนั้นกับน้ำนะคะเจ้าอันนั้นแหละเอาเมื่อกินเด้อ นี่นี่เพิ่นลาแล้วเพิ่นลาแล้วเพิ่นลาออกมาให้แล้วแหละพากันใส่ถุงเมื่อกินน้ำในหมู่ฮะเลย เออเพิ่นให้ถือเมื่อ เมื่อให้ลูกให้หลานเมื่อต้อนให้ลูกให้หลาน เด้อ จะได้มะพร้าวนี่เพิ่นลาออกมา
ลงขึ้นไว้
เรียนเอา
แล้วโทรศัพท์มามาถ่ายเอาด้วย
อันนี้ทางทางเพิ่งสร้างมื้อนี้นะครับ ยังบ่แห้ง
จะให้ลงที่
จัด
เออ
มา เอา กระตากระท่า เมื่อกินอยากก็กินจังเมื่อ
เจ้าเป็นกรรมการนำเพิ่นบ่
บ่ ซอยกันนี่แหละซอยกัน
บ่
เอา อัน
ว้ายมาแต่หลายบ้านอยู่ตั่วนี่
โอ้แต่ก็ใบอยู่
โอ้
อันนี้ยี่สิบหก
อยู่แต่เมืองสกลพู้นก็มา
เอ้ยมามา ยี่สิบหกลายใบเลยยี่สิบหกนี่ นี่ นี่ยี่สิบเจ็ด
ว้า อุดรพู้นก็มา
มาเมื่อ
ว้า
เมื่อก็เอาอันนั้นบ่ได้ให้เมื่อซื่อๆได้เอาเมื่อพร้อมได้ กินน้ำสักก้อนกินสิกินโตใดก็กิน
นี่ยี่สิบแปดนี่
อังอังที่เว้า
ที่อันธูปจักดอกเกาะ
คือมือ
อันนี้แล้วลงไปกอกเอาน้ำสั่ง
ทูบมันมีอยู่นะหมักไปเรียบร้อยแล้ว
มานั่นไปเก็บผู้ใดขวดนั่นดี
บ่ อ๋อ นี่นี่นี่ต้อง แล้วแต่จิตศรัทธาไผสิบริจาคเท่าไหร่นะครับ มีธูปหนึ่ง สอง สาม สี่
นั่น
หก เจ็ด แปด เก้า เก้านะครับ ธูปเก้าดอกนะครับ เทียนหนึ่งคู่ ดอกไม้หนึ่งคู่
ให้แล้วใครเอาเด้อ เดี๋ยวมันอั้นอันนี้นะ เมื่อก่อนก็อั้นเด้อ
โทรไปซื้อไกลๆเอา
นั่นแล้วโอ้
ให้ใส่เนาะอันนี้นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเด้อครับ บ่อยากคุ้นปานใดครับ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว
ไป
ย่อม
ไป
ว้าไปแก่นะ
ได้ตัวนี้
<laughs>
ได้กอสีมาอยู่
ขอเด้อขอเด้อ
ได้กอสีมาอยู่เวลาเกิดไปเด้
<laughs> รับหิ้ว รับหิ้วรองเท้า
คู่นี้มางง
อย่าแต่มารับจ้างหิ้วรองเท้าอยู่ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้เขาจะไปบ่ได้ บ้า
อะไรบ้า
ไปแล้วลูก อันบ้านมาแต่ไกลเขาเจ้าเอาน้ำให้ไปเขาเจ้าจะตั้ง เขาเจ้ามา มาว้าวว่าเขาเจ้าเจ้า ได้เบิดว่าแต่อยาก
น้ำมันบ่มีแห้งนะครับ
ปู่ก็เอาให้ใหม่ มันเป็นเศษ
เต็มเบิดปี
เออทูบแล้วมาเอาในนี่เฮาอันอันนั้นงง
รับมาบิดตะก่อนย่าง มานะแม่
อืม
มามาจะไปเห็นยังบ่เฮง
จ้าจ้าคุณพ่ออย่างไร
เอาน้ำส่างเอาน้ำส่างเมื่ออย่าลงย่างไปปุ่นเด้อ
ยังบ่ทันได้แห้งเด้อ
อย่าลงย่างไปปุ่นเด้อจะหาเด้
มาพี่
เออบ่ทันแห้ง อันเจ็บ
ผมก็มาจุดก่อน
เออน้ำสางเนี่ย
อ่าเทียนหนึ่งคู่ ดอกไม้ หนึ่งคู่
เจ้าน้ำมันนี่เลยเศร้า พ่อพ่อ
เขาเจ้ามา
รอดเบิ่งแน่รอดรอดเบิ่งแน่
อันนี้จุดธูปบูชานะครับ ขาดอย่างเดียว ขาดมะพร้าวกับน้ำเขียวนะครับ
ขึ้นไปยัง
น้ำที่แบบที่เลยครับน้ำแข็ง
เอ๊ะเอ๊ะ
ป้าว่าคนหูน้ำมา
<laughs> ครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ไหว้เรียบร้อยแล้วงวดนี้นะครับ งวดก่อนก็ไหว้ครับ ถืกเบิดบ้านครับบ่ถืกแต่ผมนี่ล่ะ งวดที่แล้วนะครับ ส่างนี่บ่มีแห้งจักเทื่อครับ ตั้งแต่เกิดมาคือก็คือเห็นเลยครับ ส่างอันนี้ ตั้งตั้งแต่ไปเข้าฝันนี่คนก็เริ่ม เข้าฝันน้องบีทเนาะคนก็เริ่มเข้ามาเบิ่งนะครับ เข้ามาไหว้ ส่างกกกอกนะครับ
สามตัวน่ะ
สามตัวค่ะมันมันออก อันอหย่างก็ ร้อยยี่สิบ
มันออกเก้าเจ็ดเนาะเอามาแทนแล้ว
ทำไมขายข้างเดียว
อันนี้อันนี้เพิ่งร้อยยี่สิบ
แมนคือกันคือกัน
ผมก็จะรวย
อันนั้นไม่ไผ่เอาค่ะใบ ไหนแล้ว
เอาไว้เลย
เข้ามา
คนเยอะมากครับลอตเตอรี่ก็เยอะ ลอตเตอรี่นี่ใบละร้อยยี่สิบถ้ามีสองศูนย์นะครับ มีฮอตเสือขายที่ <laughs> ว่าเสือส่างกกกอก ตัวร้อยหกสิบ อันนี้คือฟาร์มผัก ป๊อบคอร์นนอนนาครับ ฟาร์มผักไฮโดรโปนิกครับ ครับใครติดตามเพจป๊อบคอร์นนอนนานะครับขอให้ถูกหวยงวดนี้ทุกๆคนนะครับ สาธุนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ